สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แก้วอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลเนาะ เพิ่งไหว้พระเสร็จ เหนื่อย เอาบุญมาฝากนะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้มีแต่คำว่าเฮงและคำว่ารวย นี่ชอบคำนี้จังเลย เฮงกับรวย หายใจไม่ออกใส่ไหม <laughs> ก็คือจะบอกว่าถ้าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเงินในกระเป๋าสตางค์ วันอาทิตย์นับดูว่ามีเงินเท่าไหร่ ซื้อเลขอันนั้นนะคะ วันอาทิตย์ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารกับพุธ เอ้ยใช่ค่ะ อาทิตย์เงินในกระเป๋าสตางค์มีเท่าไหร่ซื้อเลขนั้น วันจันทร์ซื้อเลขเกี่ยวกับการงาน วันเริ่มงานหรือเงินเดือนที่ได้จากการทำงานในล่าสุด แต่ถ้าใครที่ไม่มีงานประจำทำคุณได้เงินจากใคร คุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขานะ แล้วก็อังคารกับพุธให้ซื้อเลขยานพาหนะ ยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภพวกคุณนะ อันนี้พยายามจำสคริปต์ แล้วก็วันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียน การเรียนจะให้โชคให้ลาภค่ะ ส่วนคนเกิดวันศุกร์วันนี้ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัย เลขที่บ้าน เมื่อคืนนอนบ้านหลังไหน ซื้อเลขที่บ้านหลังนั้น เมื่อคืนนอนที่ไหนก็ตามซื้อเลขที่นอนที่เมื่อคืนนอนนะคะ แล้วก็วันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรัก ใครมีแฟนซื้อเลขแฟน เลขคนรักจะให้โชคให้ลาภค่ะ อ่ะ จบไปแล้วนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ทำบุญไหว้พระเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์วัดไปเรียบร้อยแล้ว ใครที่ฝากปัจจัยทำบุญมา แก้วทำบุญให้หมดแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำบุญต่อ ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ